แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ครับผม นี่ครับ แกงหน่อไม้นะครับผม นี่ข้าวเบือครับผมใส่ข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือลงไป ทำกับข้าวกินเย็นนี้ครับผม ตามหาอ้าย นี่ครับผักใส่ครับ ประมาณนี้ครับผม แกงเปิดครับแกงเปิด แกงเปิดเขาเรียกแกงเปิด ปลาร้าใส่ครับ ใส่ปลาร้า สูตรเด็ด ครับ ใส่มะกอกลงไป ให้หวานๆหน่อย นี่ครับจะใส่พริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงลงไปเลยเผ็ดๆ เอาตามใจชอบเรา แกงเปอะสูตรบ่าวเดช ใส่ไปเลยครับ1ช้อน หมดแล้วครับพริกแกง สงกรานต์ต้อง กลับไปเอาใหม่ครับผม ปรุงแล้วครับปรุงแล้วครับใส่ปลาร้า กลิ่นหอมชุยๆเลยครับ กลิ่นหอมผักคาพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้น แต่ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผงนัวครับ ใส่ลงไป ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย นี่ครับ สองช้อนโต๊ะ ไฟแรงก็ผ่อนลงหน่อยครับผมผ่อนแล้ว น้ำเริ่มเดือด เห็ดกินง่ายๆครับแกงหน่อไม้ นี่ครับ เบิ่งหน้าตาใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเดือดเลยครับ ไม้ครับกำลังเดือดเลยครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดหัวใจด้วยครับผม นี่ครับ หน่อไม้มันจะ น้ำลุงครับ ไปเอากับลุงมากเมื่อวานนี่ครับ แซ่บๆโลด นี่นะครับผัก ได้เวลาใส่ผักแล้ว ชิมก่อน ชิมก่อนพี่น้อง โอ้โห ขาดอย่างเดียว ใส่เกลือเข้าไปครับใส่เกลือเล็กน้อย ใส่ลายสีเข้มพอ นี่ครับผม ขั้นตอนครับใส่ผักแล้วครับ ใส่ผักลงไป ไม่ยากครับเฮ็ดแกงน้ำมันง่ายๆ สูตรบ่าวเดช ที่ขาดว่าได้พี่น้องนี่ ผักขา ตัดใส่เลย นี่ครับ ตักใส่เลยครับ ตามด้วยผักนี่ครับผักอีตู แกงเผือกต้องใส่ผักอีตู นี่ครับ เดี๋ยวสุวาเด็ดภาษาอีสานเรียกยุ้มใส่เลยครับพี่น้องยุ้มใส่เลย อย่าไปเด็ดมันครับพี่น้องยุ้มใส่เลย เตรียมหม้ออันเนี้ย ครับแล้ว เบิ่งครับหน้าตาวันนี้แล้วครับ ปูนใส่ผัก ใส่ผักเข้าไปแล้วก็โอ้ย สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับมาเด้อกินส้มตำนำกันครับเลิกงานมากครับอยู่ๆเลยอู้น้ำลายแตก มาพี่น้อง เลิกงานมาเมื่อยครับ ส้มตำ แซ่บๆเลยครับมา ข้าวเหนียวครับ มามามา มาบ่าวซิดบ่าวนวด กินนำกันเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง ตำซั่วครับตำซั่ว แซ่บครับผม ขอหัวใจนำเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาครับ บ่ได้อ่านเด้อครับ อ่านนำบ่ทัน ใส่กรองครับ ต้องใช้ มือยุบแล้วชั่วโมงนี้ ใส่ซ้อนบ่ถนัดครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ มาเด้อผู้ใดบ่ได้กินข้าวแลงนำกันครับ ขนมจีนครับ สุดเท่านั้น ตำเอง ผักบุ้งครับ ครับ สดเอาจักหน่อยครับ ใส่กรอกแซ่บ ไส้กรอกพี่ชายเอามาแต่บ้านแซ่บ แซ่บครับ ไผผู้เฮ็ด สงสัยหน้าใบ ขอโทษขออภัยพี่น้อง หมูกแตกเลยวะ เผ็ดหลาย ไปแล้วครับ กินข้าวก่อน บ๊ายบาย